ชีวิตที่มีความหมายในแบบอิคิไก อิคิไกเป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ คำว่าอิคิแปลว่าการมีชีวิตอยู่ และคำว่าไกแปลว่าคุณค่า ทั้งสองคำนี้เมื่อนำมารวมกันหมายความว่าคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ค่ะ อิคิไกเป็นปรัชญาเชนของประเทศญี่ปุ่นค่ะ สมมุติว่าเช้าวันหนึ่งถ้าเราตื่นนอนขึ้นมา แล้วเรามีความรู้สึกว่าโอเคเราตื่นมา เรามีจุดมุ่งหมายในชีวิต เราจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น เราอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น และเราจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้สำเร็จให้ได้ นั่นแปลว่าเรามีอิคิไกในตัวเองค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า นั่งเหม่อลอย แล้วก็ไม่สามารถคิดได้ว่าวันนี้เราจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาในวันเนี้ย ตื่นขึ้นมาทำไม ถ้าเรามีความคิดแบบนี้ เรามีความรู้สึกแบบนี้ แปลว่าเราอาจจะต้องหาอิคิไกให้ตัวเราเองให้ได้นะคะ สำหรับอิคิไกนั้นไม่ยากเลยค่ะ มีหลักการง่ายๆ แล้วก็มีวิธีคิดวิธีปฏิบัติที่จะสามารถทำให้ชีวิตของเรามีอิคิไก คนเราต้องมีความหมายในชีวิตนะคะ ถ้าเราอยู่อย่างไม่มีความหมายในชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่ง อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงหลักการของอิคิไกค่ะ หลักการสำคัญของอิคิไกมีทั้งหมดสี่ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง อะไรคือสิ่งที่เรารัก ข้อที่สอง อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดี ข้อที่สาม อะไรคือสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ และข้อที่สี่ อะไรคือสิ่งที่สังคมและโลกต้องการ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ อะไรคือสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เรารักในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราหลงไหล ตัวอย่างเช่น เราอาจจะชอบเล่นดนตรี ชอบน้ำหอม ชอบเลี้ยงสัตว์ ชอบปลูกต้นไม้ สิ่งเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่เรารักหมายความว่าเราทำได้อย่างมีความสุข เราทำแล้วเรามีความสุขทุกครั้งที่เราทำ เราหลงไหลที่จะอยากทำมันตลอดไป ไม่เคยเบื่อ ไม่เคยคิดที่จะไม่อยากทำมัน อันนี้คือสิ่งที่เรารัก ส่วนข้อสองนะคะ อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดี อันเนี้ยอาจจะหมายถึงทักษะของเราเอง แต่ละคนมีสิ่งที่เราทำได้ดีไม่เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะเก่งในด้านวิชาการ บางคนอาจจะเก่งในเชิงปฏิบัติ การที่เป็นช่างตัดผม หรือการที่เป็นช่าง จัดสวนทำต้นไม้ อันนี้คือสิ่งที่เราทำออกมาแล้วทำได้ดี นั่นก็คือหมายความว่าสิ่งที่เราทำออกมาได้ดี ส่วนข้อสามนะคะ อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วเกิดรายได้ ตรงนี้ก็หมายถึงอาชีพของเราเองนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราทำไปแล้วเราได้ค่าตอบแทนมาเป็นรายได้ ตัวนี้อาจจะแล้วแต่บุคคลเลยค่ะ อาจจะเป็นงานประจำ งานพิเศษ งานหลัก หรืองานใดๆก็ตามที่เราทำแล้วได้เงินได้สิ่งตอบแทนกลับมาเป็นมูลค่าเป็นเงิน นั่นหมายความว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วได้เงิน ส่วนข้อที่สี่นะคะ อะไรคือสิ่งที่สังคมและโลกต้องการ ข้อนี้หมายความว่าเราอาจจะสามารถแบ่งปันเวลาของเราไปทำอะไรอะไรก็ตามให้กับสังคมให้กับโลก อาจจะเป็นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส หรืออาจจะเป็นการให้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้ที่เขาไม่รู้ในเรื่องใดๆก็ตาม สิ่งต่างๆที่เราทำให้กับสังคมนั่นแหละค่ะ คือข้อที่สี่ที่หมายความว่าอะไรคือสิ่งที่สังคมและโลกต้องการ แนวคิดการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เริ่มหาอิคิไกง่ายๆทั้งหมด สิบ ข้อ <laughs> สิบ ข้อนะคะ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง กระตือรือร้นกับชีวิตแบบไม่มีวันเกษียณ หมายความว่าเรียนรู้และตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆในโลก รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าต่อชีวิต ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด มีความก้าวหน้าในทุกๆวัน และชื่นชมสิ่งดีๆรอบตัวเรา โอเคมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราตื่นขึ้นมาแล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้ ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ด้วยดีเลยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ ทำอะไรให้ช้าลง หมายถึงคิดใคร่ครวญสิ่งต่างๆก่อนลงมือทำทุกครั้ง ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่ดีอีกหนึ่งข้อเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย จากการที่เราเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์เร็ว แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่เราจะทำอะไรให้ช้าลง step หนึ่งก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ย ผลที่มันออกมาอาจจะเป็นผลที่ดีกว่าการที่เราคิดปุ๊บแล้วทำปั๊บเลยก็ได้นะคะ น่าสนใจ ข้อสามค่ะ อย่าทานจนอิ่มเกินไป <laughs> อ๋อ หากอยากมีสุขภาพดี อายุยืน ควรใช้กฎ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หยุดรับประทานอาหารทันทีเมื่อรู้สึกอิ่ม อ๋อ อันนี้ดีค่ะ อันนี้ดี หยุดรับประทานอาหารทันทีเมื่อรู้สึกอิ่ม อืม อย่าทานจนอิ่มเกินไปนะคะ อ้วน ไม่สวย มาข้อสี่ค่ะ แวดล้อมด้วยเพื่อนๆที่ดี อืม เพื่อนคือยาที่ดีที่สุดค่ะ การได้รับฟัง การได้พูดคุย แบ่งปันทุกข์สุขกับเพื่อน ให้คำแนะนำกันบ้าง หัวเราะขำขันกันบ้าง ไปเที่ยวกันบ้าง ทำชีวิตให้มีชีวิตชีวา อืม อันนี้ดี ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ ชีวิตมันก็จะดีอะเนาะ มีเพื่อนมีอะไรให้ชวนคุยชวนคิด อื เขาเก่งจริงนะคะ ปรัชญาเนี้ยอ่ะมาที่ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าคือ ฟิตร่างกายให้ดี ต้อนรับวันเกิดปีหน้า ว่าร่างกายต้องได้รับการดูแลบำรุงรักษา ร่างกายของเราก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ใช้ในการทำงานทุกๆวัน มันก็ต้องมีเสื่อมสภาพไปบ้าง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วยังช่วยผลิตฮอร์โมน เพื่อช่วยให้เรามีความสุขอีกด้วย อืม อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ ดีมากเลยนะคะ ฟิตร่างกายให้ดี ต้อนรับวันเกิดปีหน้า เราต้องวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของอิคิไก เพื่อนำไปสู่คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ที่แท้จริง ข้อหนึ่งนะคะ สิ่งที่เรารักบวกสิ่งที่เราทำได้ดี เท่ากับแรงผลักดันก็คือ passion ค่ะ สอง สิ่งที่เรารักบวกกับสิ่งที่โลกต้องการ เท่ากับหน้าที่ก็คือ mission สาม สิ่งที่โลกต้องการบวกกับสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ เท่ากับทักษะวิชาชีพ ส่วนข้อสี่ข้อสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราทำได้ดีบวกกับสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้ เท่ากับอาชีพ เรามีจุดมุ่งหมายในชีวิต เราจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น เราอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น และเราจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้สำเร็จให้ได้ นั่นแปลว่าเรามีอิคิไกในตัวเองค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า นั่งเหม่อลอย แล้วก็ไม่สามารถคิดได้ว่าวันนี้เราจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนมีความรู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาในวันเนี้ย ตื่นขึ้นมาทำไม ถ้าเรามีความคิดแบบนี้ เรามีความรู้สึกแบบนี้ แปลว่าเราอาจจะต้องหาอิคิไกให้ตัวเราเองให้ได้นะคะ คนเราต้องมีความหมายในชีวิตนะคะ ถ้าเราอยู่อย่างไม่มีความหมายในชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่ง อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ